สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป.4 ทุกคนนะครับ ในวันนี้เนี่ยครูบอสนะครับพานักเรียนมาเรียนกันในนอกสถานที่เป็นทะเลนั่นเองนะครับ นี่ท้องฟ้าแจ่มใสคลื่นลมแรงสุดๆไปเลย หรือว่านักเรียนจะเรียนใต้น้ำพร้อมกันไปกับครูก็ได้นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยครูมีกิจกรรมมาให้นักเรียนทำนะครับ นั่นก็คือ เปิดป้ายทายคนดัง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  ซึ่งครูจะให้นักเรียนนะครับ เปิดแผ่นป้าย3สีนี้นะครับ ซึ่งใต้แผ่นป้ายเนี่ยจะบอกลักษณะของคนดังคนนั้นนะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เรามาเปิดป้ายที่1ป้ายสีฟ้ากันเลย เขาบอกว่าเป็นกวีเอกสี่แผ่นดิน เป็นกวีเอกสี่แผ่นดินคืออะไร เป็นกวีเอกสี่แผ่นดินก็คือเป็นกวีเป็นนักกวีนะครับ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่1จนถึงรัชกาลที่4เลย นักเรียนรู้จักไหมครับ ถ้ายังไม่รู้จักครูเปิดป้ายต่อไปแล้วนะครับ มีนามเดิมว่าผู้ นักเรียนคุ้นกันหรือยังครับ ใครกันนะ ถ้ายังเรามาเปิดป้ายที่3กันต่อนะครับ แต่งวรรณคดีเรื่องพระอภัยมณีนักเรียนคุ้นกันไหมครับ เรื่องนี้ เขาคนนี้คือใครกันครับ เขาคนนี้ก็คือ พระสุนทรโวหารหรือว่าสุนทรภู่นั่นเองนะครับ เป็นกวีเอกเลยนะครับ แต่งวรรณกรรมหลายเรื่องเลยนะครับ ซึ่งเรื่องที่เรารู้จักมากๆเนี่ยก็คือเรื่องพระอภัยมณีนะครับ ซึ่งความโดดเด่นของท่านสุนทรภู่เนี่ยนะครับ ท่านมีความโดดเด่นในการแต่งบทกลอน มีจินตนาการในการแต่งวรรณคดีนะครับ ที่มีความมหัศจรรย์นะครับ และประกอบด้วยคำคมคติเตือนใจที่มีคุณค่ามากๆเลย ซึ่งทำให้นะครับ วันที่ 26 มิถุนายนเนี่ยเป็นวันสุนทรภู่และเป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลกอีกด้วย ซึ่งผลงานวรรณกรรมของท่านสุนทรภู่นะครับ ก็มีมากมายหลากหลายเรื่องเลย แต่เรื่องที่เราจะมาเรียนกันเนี่ยเป็นเรื่องที่สนุกเรื่องหนึ่งเลยนะครับ นั่นก็คือเรื่อง พระอภัยมณีนั่นเอง เย่ ซึ่งพระอภัยมณีนะครับเนี่ยเป็นเรื่องที่ยาวมากๆเลย ในป.4 นะครับ เราจะมาเรียนกันในตอนของ การผจญภัยของสุดสาครนะครับครูจะเล่าเรื่องย่อของตอนนี้ให้ฟังก็คือสุดสาครเนี่ยเป็นลูกของนางเงือกและพระอภัยมณี แต่ว่าพระอภัยมณีเนี่ยต้องกลับบ้านเมืองของตนนะครับ จึงฝากนางเงือกไว้กับ พระโยคี และเมื่อนางเงือกเนี่ยคลอดสุดสาครออกมา พระโยคีและนางเงือกก็ช่วยกันดูแลสุดสาครด้วยความรักความเอ็นดูนั่นเอง แต่ว่าเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ให้นักเรียนโปรดติดตามตอนต่อไป โปรดติดตามในชั่วโมงหน้านะครับ สำหรับวันนี้ครูมีภาระงานให้นักเรียนทำนะครับ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดหน้า 12 ข้อที่ 1 และข้อที่ 2 นะครับ ข้อที่ 1 เขาบอกว่าท่านสุนทรภู่มีความโดดเด่นในเรื่องใดก็ให้นักเรียนเขียนได้เลยนะครับ ถึงความโดดเด่นของสุนทรภู่และข้อที่ 2 เรื่องราวของสุดสาครในวัยเด็กมีความเป็นมาอย่างไร นักเรียนก็เขียนลงไปได้เลยนะครับ อันนี้ครูยกตัวอย่างให้ดูเนาะ โอเคค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนนะครับ ในชั่วโมงหน้านักเรียนเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมกันเลยนะครับ เราจะไปผจญภัยกับสุดสาครกันสำหรับวันนี้ครูขอตัวไปดำน้ำดูปะการังกันก่อนนะครับ สวัสดีครับนักเรียนทุกคน